ก็ มั่วๆทุกคนใครมีสูตรอร่อยก็อ่าคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะผมจะให้เอาไปทำตามด้วย ผมก็มั่ว อร่อยเปล่า แซ่บไหมเออแซ่บไหม
ให้แม่
อืมแล้วก็ เดี๋ยว ให้จิดาชิมดูนะ
ไม่เชียร์
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะวันนี้ เราจะมาทำกับข้าวกันทุกคนก็มือเลอะเลยยังไม่ล้างมือเพิ่งจะ อ่าเมื่อกี้กำลังคัดขยะอยู่นะเดี๋ยวตอนนี้เริ่มจะเย็นแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำกับข้าวกินกัน ก็เมื่อวานเนี้ยจินดาน้องมอสแล้วก็น้องสาวผมเนี่ยไปจับหอยไปงมหอยมานะก็ได้หอยมาเยอะเลยก็ แบ่งมาที่บ้านผมให้ผมหน่อยนะก็เดี๋ยววันนี้เราจะทำแกงหอยกันใช่ไหมคะ ใช่เพิ่งตื่นนะ เพิ่งตื่นทำกับข้าวเปล่า ใช่สปาได้ทำกับข้าวป่ะ อ๋อไม่ตอบแปลว่าไม่ช่วยใช่ไหม ก็โอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวก่อนอื่นไปล้างมือก่อนทุกคนมือดำมากเลยเมื่อกี้เพิ่งจะคัดขยะอยู่นะ ไป ไปยัง จ้าก่อนจ้าก่อนจ้าก่อนจ้าจ้าทำมือด้วยทำมือด้วย จ้าโอเคเพิ่งตื่นนะทุกคนอาจจะงงเงียอยู่ไปทำข้าวกัน ก็โอเคนี่ก็จะเป็นอ่าหอยที่เราอ่า <laughs> ที่เราดิผมอ่าน้องสาวผมกับจินนาไปจับมาได้นะนี่มีหอยนี้ด้วยใหญ่มาก ก็ หอยนี้ก็จะตัดตูดเสร็จแล้วนะจะทำเป็นหอยจุ๊บนะก็อาจจะอ่าจะต้มไปทั้งลูกนี้นะจะไม่แกะเปลือกละ ประมาณนี้เดี๋ยว ชื่อแกงอะไรวะจินดา <coughs> ชื่อแกงอะไร ต้มหอยเหรอ
หอยใบชะพลูเลย
มีใบชะพูด้วยแล้วก็มีข้าวคั่วข้าวคั่วกะปิพริกแกงแล้วก็ชะอมใส่ได้ปะ
ใส่กะทิด้วย ใส่แล้วก็ใส่กะทิด้วย
ใส่ด้วยใช่ปะ มีพริกมาเม็ดนึง ใหญ่เม็ดใหญ่เลย ก็เดี๋ยวเราจะมาทำแกงหอยกันนะหอยเยอะมากทุกคนดูดิแต่ว่าเนี่ยตัดตูเสร็จแล้วเมื่อเช้าอ่าแล้วก็ต้องบอกพี่ก่อนว่า หอยเนี่ยจับมาปุ๊บนี้อ่าอาจจะยังกินไม่ได้นะเพราะถ้ากินเนี่ยมันจะมีพวกอ่ากลิ่นดินกลิ่นโคลนอยู่ในตัวหอยเยอะมาก อ่าทางที่ดีผมว่าแนะนำให้แช่ หอยทิ้งไว้สักคืนหนึ่งนะแล้วให้มันคายพวก อ่าแช่เกลือด้วยอ่าแช่เกลือด้วยแล้วก็ให้มันคายพวกอ่าขี้โคลนเนี่ยออกมา ทิ้งไว้สักคืนหนึ่งจะดีมากทุกคนมันจะคายพวกขี้โคลนออกมาเยอะมากนี่ก็ตัดตูเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะล้างน้ำสักน้ำสองน้ำนะเพราะว่า รู้สึกว่ามันยังมีไอ้พวกเนี้ย อ่ายังไงอะไข่หอยผมไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่อ่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยดีกว่า นี่ก็แช่เกลือไว้อ่าหนึ่งคืนทุกคนไม่ถึงคืนเราไม่แช่เมื่อเช้าแต่ว่าเรา ทิ้งหอยแต่เมื่อคืนละให้มันคาย พวกอ่าขี้โคลนออกมาดูดิ เยอะมากทุกคนดูดิพวกนี้เราต้องล้างอีกสักสองสามน้ำนะเนี่ยมันจะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ เพราะว่าพวกนั้นมันอยู่ในดินไง ติดดินขี้โคลนได้ติดตัวมาเยอะ เนี่ยนะเยอะมากทุกคนผมไม่ได้กินนานแล้วแกงหอยเนี่ย แล้วก็จำชื่อแกงไม่ได้ด้วยทำเขาเรียกว่าสูตรมั่วนะทุกคน ก็ถ้าใครมีสูตรอร่อยอร่อยก็ลองคอมเมนต์มาได้นะเดี๋ยวผมจะ จดสูตรแล้วก็เดี๋ยวเอาทำตามดู นี่นะ ไข่หอยก็เยอะนะ โอเคเดี๋ยวเราล้างสักสองสามน้ำเดี๋ยวก็น่าจะทำแกงได้ละ บริการ นี่ล้างแล้วใช่ปะ อันนี้ล้างยัง
ล้างแล้ว
นี่ก็เป็นใบชะพู ใบชะพู ใช่ไหม ต้องหั่นละเอียดมากเลยเนาะเอาแค่ยาวๆพอเนาะ เพราะมันก็ต้องลงหม้อเหมือนกันใช่ปะ นี่ด้วยล่ะ นี่กับเลนนะ
เอาครึ่งหนึ่งก็พอ
อันนี้อย่างเงี้ยได้ละเพราะว่าไก่พอ่กินได้
ใช บางคนนะเขาใส่ไปหมดเลยนะ ทั้งก้าน
อืมแล้วแต่บางคนนะแต่ว่าก้านมันยังไงไฟก็ไม่ไหวเลย
เอาครึ่งหนึ่งก็พอมั้งเธอ
ต้องล้างแล้ว อู้ร้อนมากพอแล้ว
ล้างแล้ว
อร่อยป่ะ แซ่บไหมเออแซ่บไหม
แล้วใช้มันมะละกอ
เออถือว่า น้ำมันแรงไอ้ไฟแรงป่ะ
เออ
หม้อมันร้อน
อืม
ไปเลย
เอาไฟแบบเคี่ยวกันเอาแกง
เอาพริกแกงเคี่ยว
ใส่พริกแกงเลยป่ะหรือว่าไง
เออ
ใส่เลย
เมื่อเอาเยอะจะเผ็ด
เออ
เออเราไม่เอาเรา ใส่ได้ป่ะเยอะป่ะ
ใส่เลย
วันนี้ผมจะใส่ไม่เป็นนะผมมั่วนะทุกคน
ใส่ให้หมดเลยเธอ
ทั้งหมดนะผมอยากกินนะผมมั่ว เผ็ดนะเผ็ดนะ ต้องเคี่ยวกันนะ
ดังดังดี
ใส่ นี่ทุกคนมันสูตรมั่วนะทุกคน ผมดูจาก YouTube อ่ะนะ ข้าว ข้าวขา กินเปล่า
ถ้ากินแล้วก่อน
มีมะละกออยู่ป่ะ หรือว่าดังที่อ่ะ
แล้วดังแล้ว
ต้องเคี่ยวกันใช่ไหมเนี่ย นี่ผมมาถ่ายทุกคนดูแต่ผมทำไม่เป็นนะ ผมถามสื่อชาวบ้านก่อนนะ
ใส่เลย
เออ
ใส่น้ำ โอเคให้น้ำไปได้พอ
Mena kantina meta pare.
น้ำเดือดแล้วนะน้ำมันน้อยเดี๋ยวเราใส่หอยลงไปนะก็ไม่ค่อยเป็นทุกคนก็ทำมั่วๆนะ เป็นจินดาได้หอยมาก็เลยอยากจะ ทำแกงดูนะเดี๋ยวใส่น้ำเพิ่มไปหน่อย แต่หอยมันยังพอมันยังมีพวกดินติดอยู่นิดหน่อยนะขนาดเราเราล้างหลายน้ำมากเลยนะ มือใส่ปูมือเลยดูผมจับหอยมากิน จินดา
นี
สวัสดีค่รับ
ช่วยปรุงไปเลย ทำมันต่อ
อันนี้แกงคั่วหอยขมใช่ไหม
เอาพูดเลย
ใช่
ไม่ขมนะกินแล้ว
ใส่ข้าวคั่วอย่างพี่
ดาวไว้ดาวใส่กะทิ
อืมอ๋อแกงคั่วหอยกะทิใช่ไหม
อืม
ใช่
แล้วใส่น้ำหน่อย
วันนี้เราจะลองชิมฝีมือพี่ตั๊กนะครับผม
เอ่ออร่อยทั้งหก
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยทุกคน
ดาวเที่ยวเจ็ดเลยนะ เขาพูดเขา
ต้องใส่น้ำหน่อยใช่ไหม
แล้วสูตรมั่วนะให้จินดามาดูให้หน่อยนะ ดูดูดู เบื่อ ตอนนี้
โอเคเดี๋ยวเรารอ
ให้มันเดือดอีกหน่อยนะ
ให้มันเดือดอีกรอบหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะใส่ผักลงไปนะ
แล้วก็ร้อน ใช่ทุกคน
เดี๋ยวพ่อครัวนะทุกคน
<laughs> ทำมั่ว เดี๋ยวรอก็จินดาเนี่ยไปจับหอยมาไปจับที่ไหนมานะ
ไปจับที่เขื่อน
อืมเยอะมากเลยนะถึงได้มาได้มาเยอะเลย
ไปเอ่อไปเจอยายปอบมาด้วยยายปอบผมขาว
ใช่เหรอ
กับหลานแล้วก็น้องมอสไปกันสามคน ใช่เจอยายปอบเลยนะยายปอบเนี่ยจับเก่งมากเลยพี่ตั๊ก
เออ ไปเยอะป่ะ
ได้เต็มเอ่อกระสอบเออไม่ใช่ถุงปุ๋ยเออกระชัง
ก็ช่างใช่ไหมตลกก็ผมก็ต้อง
ใช่
โอเคเดี๋ยวเรามารอให้อ่าน้ำมันเดือดก่อนเดี๋ยวเราจะใส่พวกเครื่องปรุงแล้วก็ผักลงไปนะก็อาจจะไม่ค่อยอ่ายังไงผมเองก็ทำกับข้าวไม่ค่อยเก่งมากก็พอทำกินได้นิดหน่อยก็มั่วๆทุกคนพอกินได้
เดี๋ยวเราจะอ่าเอาไปให้แม่น้องพัดด้วยนะ
ได้
แล้วก็ป้าเคเองเนี่ยตอนนี้เขาก็ยังไม่ค่อยสบายตอนแรกจะเอาหอยไปให้แก
อือฮึ
ทำแต่ว่าแกไม่ค่อยสบายเดี๋ยวเราจะไปฝากป้าเคด้วยนะ
อืม ได้ได้มีอยู่ยังเหลืออยู่
ครับผม
มาเดี๋ยวเราต้องคอยเอาไอ้พวกนี้ออกกันทุกอ่าทุกคน เนี่ย
ฟอง
ฟองนะก็ มันจะไม่ค่อยอร่อยครับน่าจะมีกลิ่นเดี๋ยวเราเอาฟองออกหน่อย นี่นะเดี๋ยวเอาฟองออกให้หมดทุกคน อืมฟองเยอะมากเลย เรารอมันเดือดอีกหน่อยเดี๋ยวผมจะใส่ผักนะนี่ใกล้จะได้แล้ว ชะพู ก็ มั่วๆทุกคนใครมีสูตรอร่อยก็อ่าคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะผมจะให้เอาไปทำตามด้วย ผมก็มั่วนะอันนี้มันจะพูนี่อ่าอะไรนะมะกรูดเหรอ แล้วก็พริก
พริกชี้ฟ้า
มันเวลามันปลูกขึ้นมามันชี้ขึ้นบนฟ้าแล้วมันไม่ลงดินนะอะไรชื่อพริกชี้ฟ้าทุกคน อืม มั่วนะ <laughs> มั่วจริงนะแต่ว่าน่าจะพอกินได้นะมั้งเดี๋ยวมาคน นี่นะ รสชาติออกมาก็เนี่ยอ่าพอเคี้ยวปุ๊บมันจะมีหอยทุกคนเพราะมันเป็นแกงหอยไง ใช่ปะ <laughs> มันหัวเราะอร่อยจังวะ ดูนะโอ๊ย แกทุกคนแกงมันน่าจะสุกกันนะมันเดือดละมาดูกันกล้องแกงมาดู น่าจะเดือดมันเดือดแล้วมันน่าจะสุกกันแล้วเดี๋ยวเราตักใส่จานกันด้วย เดเข้ามันเลย
มาลองชิมกัน
เออเออ เอออร่อยไหมพ่อผมเนี่ย เดี๋ยวเราชิมเป็นพิธีใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องมีงานต่ออีก เรามีงานต่อเราต้องชิมกะทิมันไม่ไงไม่รู้อ่ะ นี่นะสภาพแบบนี้ประมาณนี้ผ่านไหมทุกคน
ผ่าน
ผ่านไปเลยนะ มาเดี๋ยวเราไปชิมกันดูป่ะ กะทิมันไม่ค่อยแตกออกมาเลยเนี่ยนะทุกคนสุกแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันดูทุกคน อืม แล้วถ้าไม่อร่อยผมก็ต้องบอกว่าอร่อยนะเพราะผมเป็นคนทำไง ใช่ป่ะมันต้องบอกว่าอร่อยไว้ก่อนอ่ะ พูดร้อน ถึงไม่อร่อยต้องบอกว่าอร่อยก่อน
โชว์ โชว์ skill ดูดให้หน่อยดิ
ไม่ได้หรอกนี่ทุกคน อืมกินแบบผู้ดีนะ
กรุบกรุบเนี่ย
มันมีไข่หอยด้วยอ่ะ อร่อยแต่อร่อยอยู่แต่ผมไม่ค่อยชอบไข่หอยเท่าไหร่เพราะว่า มันกรึบๆยังไงไม่รู้
คะแนนความอร่อยให้เท่าไหร่
อ่า ถ้าเต็มสิบก็ให้เป็นร้อยแล้วผมคนทำไง
อื ม
ผมคนทำไงมันต้องอร่อยหน่อยโอ้ย แต่หอยเยอะมากนะทุกคนไปจับมาฮะ เออมาดิ
เออ ต้องมีตัวช่วยหน่อย
ทุกคน นี่
กะว่าจะได้เห็น skill การดูดแล้ว
อู้ ไม่ร้อนนะทุกคนผมผมร้อนเล่นเฉยนะไม่ร้อนจริงๆไม่ร้อนเลย
จุกจวกเลย
นี่ทุกคน อืม มันอร่อยอย่างเงี้ยฮะ ทำมั่วอร่อยเฉยเหรอ
พี่ตั๊กเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเอ้ยชิมดูอ่ะ
จะต้องให้อ่า เราแยกไว้ให้แม่
อืมแล้วก็ เดี๋ยว ให้จีดาชิมดูนะ
พี่เชียร์
พูดสิว่าอร่อย
อืม
พูดสิว่าอร่อย
อืมอร่อยมากเลย
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยเอาดีเอาดีอร่อยวะ มันขาดอะไรปะ
อร่อยนะแต่ว่า มันอ่อนกะทิไปนิดนึงใช่
ใช่ไหมเพราะว่าสีกับอ่าสีแกงมันดูจืดๆงบมีแค่นี้ทุกคนเอาแค่นี้ก่อนนะ
ครับผม
งบมีแค่นี้แหละแต่อร่อย
แต่พูดถึงอร่อยไหมก็อร่อยนะ
นะพอได้อยู่นะ
พอได้นะ
ก็เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวรอแม่กลับมาตอนเย็นเดี๋ยวเราอุ่นอุ่นอันนี้แกงอีกทีนะ
ใช่
ไว้กินข้าวร้อนๆอร่อยทุกคน
เดี๋ยวเลยตักแบ่งให้ปลาเค้กนะ
ได้
แล้วก็เดี๋ยวแม่น้องพัดจะมากินกับพวกเราแน่นะ
พี่เกล
โอเคเดี๋ยว
เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนทุกคนเดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวมีงานต่ออีกทุกคน
ต้องไป ขนพริกหยวกใช่ไหมพี่
อืม ก็โอเคทุกคนเราก็ได้ทำกับข้าวยังไม่เสร็จนะมันยังเหลืออีกอย่างสองอย่างผมก็ เดี๋ยวปล่อยให้แฟนผมกับน้องผมเนี่ยทำไว้ก่อนนะผมเนี่ยจะ อ่ารีบลงไปเอาสมุนไพรที่ไร่นะคนวันนี้มีค่ะ วันนี้อ่ามีเก็บพริกหยวกนะทุกคนแล้วก็มีสมุนไพรแม่แม่คิดว่ากลัวฝนตกไง นี่ใคร ปากเลอะหมดเลย จ้า จ้าปากเลอะมากเลยก็เดี๋ยวผมจะลงไปที่ไร่ทุกคนเดี๋ยวไปช่วยแม่เก็บพริกหยวกแล้วก็ไปเอาสมุนไพรอ่าพิมพ์เสนทุกคนเอาไป อ่าเอากลับมาที่บ้านนะเดี๋ยวแล้วก็ตอนเย็นนะแม่น่าจะตัดหญ้ามาให้วัวนะ ก็เนี่ยทุกคนตัวนี้อ่าขอยืมเข้ามายืมลุงเข้ามาแล้วก็ สวย อ่า โอเคเดี๋ยวเราลงไปที่ไร่กันดีกว่าทุกคนโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มา อะไรแม่ เตียป่ะแหละตอนนี้เรามาถึงไร่แล้วนะทุกคนก็ แม่เนี่ยกำลังเก็บพริกหยวกนะนี่ก็เป็นพริกหยวกที่เรา เก็บมานะครับผม นี่เลย นี่นะก็ไปขายได้ประมาณโลละยี่สิบห้าบาทนะทุกคน อะไร ฮะ อะไร หืมหืม นี่นะครับผมก็วันนี้ก็เป็นวันที่เก็บพริกหยวกพรุ่งนี้เช้าก็ เตรียมส่งนะครับผม พรุ่งนี้เช้าก็ต้องส่ง วันนี้เราก็เก็บ ก็มันมีแค่พริกหยวกหนึ่งนะทุกคนเราก็เก็บวันเว้นวันนะ นี่ก็อ๋อนี่ไงหญ้าที่แม่ตัดเอาไว้ให้ วัวนะ ก็เป็นหญ้าประมาณนี้ก็วัวผมนี่โชคดีอย่างคือ มันมีแค่สองตัวแม่ก็เลยตัดหญ้าให้ได้นะ ช่วยกันตัดหญ้า ตัวอื่นนี่กินแต่หญ้าแห้งนะเพราะว่าช่วงนี้หน้าร้อนร้อนมาก เออแล้วก็ลืมไป มีมะละกอด้วยนะทุกคน มะละกอก็อ่าลูกนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ถ้าลูกเนี้ยพอได้อยู่ทุกคนมันจะเนื้อผิวมันจะเนียนนะอย่างเงี้ยผิวมันขรุขระไม่ค่อยสวย มีมะละกอแล้วก็มีมะเขือพวงครับผม มะเขือพวงแล้วก็อนาวันนี้ มีมะขามด้วยนะ เขามะขามว่างแล้วก็ปอกนะทุกคน เยอะเลย ใจบ้างซื้อกิน เดี๋ยววันนี้ผมจะรีบเก็บอ่าพริกหยวกเพราะเดี๋ยวก็จะรีบนำไอ้เนี่ย เขาเรียกพิมพ์เสียนทุกคนเป็นพิมพ์เสียนตากแห้งนะครับผมพอนี้ก็ตากแห้งยัดใส่กระสอบเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราต้องไว้ส่งให้อ่าคนที่เขารับซื้อนะครับผม เดี๋ยวก็แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ต้องรีบไปแล้วเพราะว่าฟ้าเนี่ยครึ้มแล้วทุกคนดูดิ ฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะตกนะ อ่าเดี๋ยวมันจะสมุนไพรมันจะเปียกซะก่อนเพราะว่าสมุนไพรเนี่ยแห้งละ ตรงนู้นก็เป็นพริกหยวกกันทุกคนแต่ว่ามันยังไม่โตนะครับผม อ่าประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะรีบไปส่งอ่าสมุนไพรก่อนเดี๋ยวมันจะเปียกฝนซะก่อนตอนเนี้ยฝนจะตกแต่ก็ดีผมว่าดีมากช่วงเนี้ยถ้าฝนตกก็จะดีมากๆเลยเพราะว่าไฟป่าเยอะมากทุกคนอยากให้ฝนตกมากๆเลยตอนนี้ อ่าหญ้ามันจะได้ขึ้นด้วยอ่าไฟป่ามันจะได้ดับด้วยต้องมารอลุ้นกันว่าฝนมันจะตกหรือเปล่า โอเควันนี้ทุกคนก็โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็เดี๋ยวขอปิดคลิปเลยแล้วกันนะตอนนี้เดี๋ยวจะรีบเอาสมุนไพรเนี่ยไปส่งก่อนนะทุกคนเอ่อ ตอนนี้ฝนมันจะลงเม็ดหน่อยๆละเดี๋ยว ไม่รู้ว่าจะกลับมาช่วยแม่เก็บพริกทันหรือเปล่านะตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะละเดี๋ยวเราจะรีบเอาสมุนไพรไปส่งก่อนก็โอเค คลิปนี้ก็ไม่ไม่ค่อยมีอะไรทุกคนก็เป็นชีวิตประจำวันของเรานะก็เดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าก็ส่งผักกลับมาก็อาจจะคัดขยะแล้วก็ไปส่ง ขยะนะครับก็เป็นของเก่าที่เอาเรามาขายนะ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะวันนี้ก็ถ่ายชีวิตประจำวันให้พี่ๆดูนะทุกคน ก็สองวันละไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยสองวันนี้ก็มี อ่าวุ่นอยู่กับวัวทุกคนวัวเนี่ยหลุดมาช่วงนี้มันติดสัตว์ด้วยไงก็เลย ยุ่งๆกับวัว ต้องมาคอยตามมันนะก็เลยไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยหลังๆเนี่ยสองวันเนี่ย โอเคสำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ผมก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งตามไว้ผมด้วยนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ